ปลูกเพิ่มนะคะ ผักชี อันนี้พีเตอร์ซีเรียในสวนเรา เดี๋ยวขุดหลุมก่อน โอ้ ดินแห้งมากเลย
ณ สวนหลังบ้านสามีนะคะ วันนี้นันซื้อผักมาปลูกเพิ่มนะคะ เป็นผักชีกับปีเตอร์ซีเรียนะคะ ปลูกไว้กินเองเนาะ หน้าร้อนที่เยอรมันนะคะ
อันนี้เราก็จะมาเอาออกแบบนี้เลย รากมันก็ต้อง มันเซนซิทีฟมากเลย อุ๊บ ขุดหลุมลึกเกินไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เกินไม่ลึก กลบ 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 โอเค เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งรายนะคะ แล้วก็เราก็จะมาขุดตรงนี้ ปีเตอร์ซีเรีย โอเค หวังว่ามันคงจะไม่ไอ้นี่ โอเค อันนี้ เดี๋ยวนะ นี่ต้นปีเตอร์ซีเรียของเรานะคะ มันเห็นไม่ชัด ตึกๆ ตรงนี้ เขาบอกว่าต้องกลบให้มันแน่นๆ เนาะ โอเค ตัวเองล่ะ ผักชีนี่ขอให้สวยๆนะ เพราะฉันชอบกินผักชีมากเลย มีแมงเต่าทอง มีแมงเต่าทอง ไหนล่ะ ร่วงหล่นละ เดี๋ยวมากินผักชีแล้วนะ นี่นี่นี่แมงเต่าทองนี่นี่ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยว จริงๆแล้วมันมีสายยาง แต่เราไม่ใช้สายยางนะคะ เราจะใช้ไอ้นี่ มารด โอเค อันนี้เราก็มารดน้ำนะคะ เพราะปลูกมันแล้วก็รดน้ำมัน รดทีละหน่อย ทำไมมันไหลอย่างนี้ ไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จจะให้ดูไอ้นี่ จะให้ดูผลไม้ที่สามีและนันปลูกไว้นะคะ โอ้ หมดเร็วมากเลย เดี๋ยวไปตัดใหม่
Lecker.
อันนี้ Starke Beeren, Johannisbeeren อันนี้
Japanische Weinbeere.
โอเค Japanische Weinbeere เนี่ย ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็อันนี้ผักชีที่เราเพิ่งปลูกเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยปลูกแล้วก็รดน้ำเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ปีเตอร์ซีเรียเพิ่งปลูกเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้บัวหิมะค่ะ นี่บัวหิมะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ต้นเชอร์รี่ที่เพิ่ง replace the ที่เพิ่งใส่ไอ้นี่ไป เพิ่งใส่ไม้ใหม่ไป เพราะว่าไม้เก่ามันหัก ไหนไม้เก่านอนแอกๆอย่างเงี้ย เออ เนี่ยไม้ใหม่นะ เดี๋ยวพาไปดูมิราเบลเลอร์ มิราเบลเลอร์ เนี่ย เนี่ย อร่อยนะคะ เนี่ย ลูกมันอร่อย แล้วก็แอปเปิลต้นนี้ ไหนล่ะ เออ แอปเปิลปีนี้ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดออก แล้วก็จะพาไปดูองุ่นจ้า ไม่ได้ตัดลูกมันออก มันก็จะมีแฮงอยู่นั่น นี่จ้า องุ่นสามีเพิ่งตัดใบมันออก ตัดก้านมันออกเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่ามันโยงเยงโยงยางไปทั่วหมดเลย เนี่ย แอปเปิลปีนี้นะ ลูกต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆ ฝั่งนี้ไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกลูกเนี่ย ต้นเล็กฝั่งนี้ แล้วก็ต้นเล็กฝั่งใกล้ๆแทมโพลีนนะ ไม่ค่อยออกลูกนะ แล้วก็เนี่ยมีต้นนี้อะออกลูกเยอะ ต้นติดกำแพงเนี่ย ออกลูกเยอะ แล้วก็ต้นใหญ่โน้นอะออกลูกเยอะ ไหนล่ะ ต้นใหญ่โน้นออกลูกเยอะนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ผักเราที่เคยพาพ่อมาเก็บตอนพ่อมาเยี่ยม <laughs> เก็บได้ตั้งเยอะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ก็อวด <laughs> อันนี้ ที่เคยพ่อพามาเก็บผักสะระแหน่ ผักปีเตอร์ซีเรีย แล้วก็ผักชนิดเหลา ชนิดเหลาก็คือผักไอ้เนี่ย ผักต้นหอม หอมเล็กๆอะ แล้วก็อันนี้ก็ซาบานนะ ดูสิ อร่อยนะ ต้นไอ้เนี่ย <laughs> ได้จ้า ปลูกต้นไม้ปันหน้าซัมเมอร์เนาะ อันนั้นก็กุหลาบ กุหลาบ โอเค